สวัสดีค่ะ จีนบ่ายค่ะ จีนบ่ายมาอีกแล้ว เมื่อเช้าคือแบบสเปะสปะมากนะเอาจริง <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงเลยอ่ะ โอ้ย มาแก้มือให้นะคะ จีนบ่ายสูตรหนึ่งนะคะ ได้อะไรล่ะจีนบ่ายเฮาเนี่ยอ๋อเบิกกันเด้อพี่น้อง ได้ละ ไป261นะคะ 21 25 28 62อย่าลืม92นะ65 69ทำอันนี้แล้วก็ต้องไปคิดหน่อยว่าอะไรนะ10ตัวนี่เขาเหมือนกันนะแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวรูดจะไม่เหมือนกันค่ะเนาะว่าไงปะยัก <laughs> เน้นอย่าเบาแห้งอย่าเบาแห้ง <laughs> 29อย่าลืมเด้อพี่น้องนะคะไม่เอาไม่พูด <laughs> 12เด้อสูตร2นะคะทุกคนเอาเปรียบเทียบกันได้เลยนะคะว่าจะไปสูตรไหนนะ261ค่ะนะคะลากโซ่อีกแล้ว25 10 14 17นะคะแล้วก็62อย่าลืม92นะ65 69อุ๊ยลูกแม่จ๋า04ขากล้องโอ้ยตกใจเบิดขาหอง61นะก็เน้นอะไร นะคะนี่แหละคือตัวเน้นนะคะ จีนบ่ายจ้า คิดให้ไม่ทันเลยเลข นะคะประมาณนี้เด้อพี่น้อง นี่คือจีนบ่ายนะคะจีนบ่ายปกตินั่นเองนะคะจีนบ่ายปกตินะ คลิปเรานะ ลงยังไงก็ลงอย่างนั้นเลยนะคะไม่มีการแก้ไขไม่มีการตัดต่อคลิปใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ เข้าไม่เข้า มาดูเองได้เลยนะคะ VIP ไปสุดหนึ่ง38ฟัน3นะคะ84นะคะ87นะ เจาะ1ให้ด้วยเลยไป381ค่ะ10 14 17แล้วก็04นะคะก็ นี่นะคะ เน้นอะไรดีอ่ะ นะคะนี่ก็คือ นะคะโอ้ย จีนบ่ายวีนะคะ ไปสุด2เลย เฮ้ย โอเด โอเดพี่ชายเอ๋ย <laughs> โอ้ตกใจกับกล้อง1อะไร38แล้วก็18นะทุกคน1,100นะคะเจาะไปเลยค่ะ เจาะเหมือนกันเลย แค่ตัวรูดไม่เหมือนกันค่ะ87นะ เน้น นี่นะคะ สูตรหนึ่งเฮ้ย รู้สึกหิวข้าวแล้ว นี่นะคะ จีนบ่าย นะคะจีนบ่าย นะคะประมาณนี้ เด่น04 0กับ4นะไม่ใช่04นะ0กับ4นะ ประมาณนี้เลยนะคะ ชอบสูตรไหนไปสูตรนั้นนะทุกคน รู้สึกหิวข้าว <coughs> นี่นะคะ จีนบ่ายปกแล้วก็จีนบ่ายวีนะคะ ต่อไปเราก็จะบอก แยกหุ้นไปเลยนะเราไม่รวมแล้วนะคะ V ก็ V กับปกก็เหมือนเดิมนี่แหละแต่ว่าจีน ห่าง แล้วก็ อะไรนะเมื่อเช้าไม่ได้ลงนี่ให้ไม่ได้ลงจีนลงห่างอะไรให้เลยนะคะเดี๋ยวเราทำห่างบ่ายให้ด้วยเดี๋ยวไปกินข้าวก่อน ประมาณนี้แหละขอให้โชคดีค่ะ